คุณผู้ชมค่ะทางพ่อเอระเบียบวาทศิลป์นะคะได้พูดแบบนี้ถึงน้องฮักแพงค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือทางน้องฮักแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่น้องร้องนะคะอยู่บนเวทีค่ะเป็นวันแรกเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตน้องฮักแพงทำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีทั้งการโชว์เต้นโชว์สเต็ปการเต้นนะคะรวมทั้งร้องไปด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะถึงกับพ่อเอนะคะต้องมาคอมเมนต์นะคะใต้โพสต์ด้วยค่ะคุณผู้ชมโดยบอกว่ายอมรับน้องเก่งมากอดทนแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาสุดยอดมากลูกฟ้อนรำก็สวยเพลงเร็วทำได้ออกมาดีให้กำลังใจนะลูกพัฒนาตัวเองต่อไปอ่านี่นะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าน้องก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะคะสำหรับน้องฮักแพง ก็ครั้งนี้นะคะทางพ่อเอเป็นคนมาชมเองกับมือนะคะกับซีแบบว่าดีใจแน่จักน้อยนะคะพี่น้องคะเรื่องราวแบบนี้นะคะมันเป็นอะไรที่น่าบอกต่อจริงๆเลยนะคะพ่อเอเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ใช่จะไปชมใครง่ายๆนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าไปชมน้องฮักแพงนะคะน้องก็ทำได้ทำถึงจริงๆค่ะเปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์มาครั้งนี้นะคะน้องโชว์สเต็ปการเต้นการร้องนี่เต็มที่จริงๆค่ะถึงแม้จะมีกระแสดราม่าบ้างนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรน้องก็สามารถสู้ฝ่าฟันมาได้นะคะครั้งนี้บอกเลยว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยทำถึงจริงๆค่ะไม่ว่าศิลปินท่านไหนค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมถึงน้องฮักแพงเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำเต็มที่เช่นเดียวกันค่ะการเต้นนะคะน้องก็เคยแบบว่าเหมือนจะเป็นแดนเซอร์มาก่อนนะคะพี่น้องค่ะแล้วน้องก็เต้นเก่งจริงๆนะคะสเต็ปไหนคือน้องได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องการร้องน้องก็ไม่เคยแผ่วค่ะคุณผู้ชมค่ะมีอะไรใส่เต็มที่เลยนะคะมีร้อยอัดร้อยนะคะมีล้านอัดล้านค่ะพี่น้องค่ะคือน้องทำเต็มที่ทุกผลงานเลยนะคะคุณผู้ชมยังไงนะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับใครนะคะที่รู้ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปที่ไหนค่ะก็สามารถแวะเวียนไปได้นะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะทางน้องฮักแพงเนี่ยเรียกได้ว่าผ่านกระแสดราม่ามาน้องก็ขอโทษตลอดเลยนะคะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือทางน้องฮักแพงเนี่ยก็เรียกได้ว่าพัฒนาตัวเองมาตลอดใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะรู้ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์มาที่ไหนก็สามารถแวะเวียนไปได้ตลอดเวลาค่ะคุณผู้ชมดูการพัฒนาดูความเปลี่ยนแปลงของน้องไปเรื่อยๆนะคะก็อย่าเพิ่งตัดกำลังใจอย่าเพิ่งขัดศรัทธาแต่อย่างใดนะคะรอดูความสำเร็จกันต่อไปค่ะน้องอาจจะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้บางเรื่องบางอย่างน้องก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะคะหรือว่าเฮ็ดอย่างบ่ถูกบ่ควรนะคะน้องก็ได้ออกมาขอโทษแล้วนะคะพี่น้องคะแต่ไม่ว่ายังไงคนเราเมื่อผิดพลาดก็สามารถให้อภัยกันได้นะคะคุณผู้ชมคนเราไม่ใช่ว่าไม่เคยมีใครไม่ผิดพลาดนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าน้องเนี่ยได้เฮ็ดผิดพลาดไปแล้วแต่ก็ให้อภัยกันได้เนาะค่ะปรับปรุงกันได้นะคะคุณผู้ชมยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นกันบ้างค่ะคุณผู้ชมว่าทางพ่อเอ๊นะคะไปคอมเมนต์กับน้องแบบนี้มีใครแสดงความคิดเห็นกันยังไงบ้างค่ะนี่นะคะบางท่านนะคะบอกว่าระดับผู้บริหารให้กำลังใจค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะคะน้องน่ารักขึ้นทุกวันแล้วก็พัฒนาดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะเยี่ยมค่ะนี่นะคะขอบคุณทางพ่อเอระดับผู้บริหารวงหมอลำอันดับหนึ่งของประเทศไทยให้กำลังใจน้องขอบคุณแล้วก็สุดยอดมากค่ะนี่นะคะ ทางน้องฮักแพงนะคะก็ได้มาพูดนะคะขอบคุณสำหรับพ่อเอด้วยนะคะบอกว่าขอบคุณพ่อเอมากๆเลยนะคะอ่านี่นะคะแฟนคลับก็บอกว่าจงเรียนรู้แล้วก็พร้อมพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะคนเก่งพ่อเอถือว่าเป็น พ่อเอถือว่าเป็นบรมครูท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จและยืนระยะเวลามาอย่างยาวนานวงที่สำเร็จมีเยอะแต่ยืนระยะยาวมีน้อย ยังไม่เคยเห็นหน้าท่านเม้นถึงศิลปินของวงของท่านมาก่อนให้หนูพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอย่าหยุดอยู่กับที่แม้ไม่มีใครเห็นแต่เทวดาทั้งหลายก็ยังจ้องมองหนูอยู่ต่อไปในอนาคตหนูจะเป็นเพชรที่เม็ดงามแห่งวงการหมอลำเลยอายุยังน้อยต่อยอดได้อีกเยอะแยะขอให้หนูโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางหมอลำขอเป็นกำลังใจให้ตลอดไปอ่านี่จากแฟนคลับนะคะคุณผู้ชมค่ะพ่อเอ๊แกคงเห็นอะไรหลายๆอย่างเขาเป็นผู้ใหญ่เขาดูออกว่าของจริงแบบไหนถ้าได้อยู่วงพ่อเอ๊คงจะดีแกจะเจียระไนและปกป้องได้ดีกว่าตรงนี้สู้ๆมามองเห็นอนาคตตัวเอง อ่านี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่วงไหนหรอกค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องอยู่วงนี้นะคะบอสโจก็ดูแลดีนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่จำเป็นว่าเออต้องไปอยู่กับพ่อเองั้นอย่างนี้พ่อเอแกก็มีฝีมือทางบอสโจแกก็มีฝีมือเช่นเดียวกันนะคะต่างคนก็ต่างมีฝีมืออยู่กับใครนะคะน้องก็ดีหมดแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่ตัวน้องนะคะว่าจะพัฒนาตัวเองได้ไกลสักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าบอสโจเนี่ยก็ปั้นศิลปินมาหลายคนเช่นเดียวกันนะคะไม่จำเป็นว่าต้องไปอยู่กับคนที่เป็นบรมครูที่แบบผลงานโดดเด่นหรือว่าอยู่มานานนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ไม่เสมอไปหรอกค่ะบอสโจแกก็มีฝีมือแกก็มีผลงานเยอะแยะให้ทุกคนดูนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะแบบเรื่องโซเชียลอย่างเดียวบอสโจเนี่ยเรื่องการปั้นศิลปินนี่ก็เยอะการคัดศิลปินเนี่ยคืออันดับหนึ่งเลยนะคะบอสโจเพิ่นรู้นะคะพี่น้องคะการคัดศิลปินเนี่ยถ้าเสียงไม่ดีจริงไม่เอานะคะบุคลิกไม่ดีไม่เอานะคะคุณผู้ชมคือเพิ่นน่ะคัดเกรด เอ กันทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องคะอยู่กับบอสโจก็ดีอยู่กับใครก็ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ควรจะเอาไปเปรียบเทียบกันเพิ่นกับเป็นครูคือกันค่ะพี่น้องคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่าไปเปรียบเทียบกันดีกว่านะคะเพราะว่าแต่ละคนนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือมีความสามารถมีอ่าอะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างกันอ่าพูดอย่างนี้นะคะพี่น้องคะมีอย่างหลายๆอย่างที่แตกต่างกันเนาะค่ะพี่น้องก็คอยเบิ่งคอยให้กำลังใจกันต่อไปค่ะพี่น้องคะนี่นะคะบางท่านนะคะบอกว่าเป็นคำชมที่ทรงคุณค่าจากพ่อเอหนึ่งในผู้ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในวงการระดับปรมาจารย์ที่ยืนระยะเวลามาอย่างยาวนานเดินหน้าพัฒนาต่อไปนะน้องฮักแพงอ่านี่นะคะระดับครูบาอาจารย์ชมแสดงว่าหนูเก่งจริงต้องพัฒนาตัวเองไปให้กว่านี้เก่งขึ้นทุกวันนะ นี่นะคะ การพัฒนาของหนูไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเขาดูหนูอยู่ พัฒนาไปได้อีกนะครับ จะเป็นเพชรเม็ดงามอย่างแน่นอน อย่างไม่ถึงปีอ่านี่นะคะ พี่น้องคะตั้งใจพัฒนาต่อไปไม่สิ้นสุดนะหนูอ่าแฟนคลับให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงด้วยละกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะรอดูผลงานนะคะ ความสำเร็จของน้องไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าคงจะได้เห็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่น้องยืนอยู่บนเวทีอย่างสง่างามนะคะ เป็นนางเอกของสาวน้อยลำเพลินโชว์กันต่อไปค่ะ เพราะว่าดูจากการที่น้องทำการแสดงหลาย ๆ อย่างต่างๆ นานานะคะ น้องสามารถพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้อีกค่ะ คนเรานะคะมันก็ต้องมีผิดพลาดนะคะ มีดราม่ากันผ่านมาเป็นเรื่องปกติค่ะ ขอแค่น้องพัฒนาไม่ใช่ว่าไปซ้ำเติมแล้วก็ไปดูถูกคนที่เขามาแนะนำอะไรแบบนี้คือไม่ใช่นะคะน้องผิดก็ว่าไปตามผิดน้องขอโทษน้องรับรู้ทุกอย่างแสดงว่าในอนาคตนะคะน้องจะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมให้โอกาสน้องแล้วก็ให้กำลังใจน้อง support น้องไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงนะคะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ